พายโยโย่พาแม่พังและลูกน้อยเดินออกมาจากในป่านะครับ เดินนำหน้า สะบัดไปสะบัดมาครับ เป็นความภาคภูมิใจของพายโยโย่นะครับ โดยมีแม่พังและลูกน้อยเดินตามหลัง
โอ้ยไกลมากเลย
มารับชมเรื่องราวของพายโยโย่ ในวันที่ไม่โดดเดี่ยวครับ นี่ครับ คาบ ใบไม้กิ่งไม้มา ใส่ปากเล่นนะครับ ทำตัวน่ารักครับ ในวันที่พายโยโย่มีความสุขที่สุด เดินนำหน้า แม่พังและลูกน้อยครับ เป็นภาพที่หาชมได้ยากนะครับ เพราะปกติของพายโยโย่ไม่ว่าเข้าโขงไหนโขงนั้นกระเจิงครับ จนทราบข่าวว่าพายโยโย่ เจอโขงแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่โขงละครับเป็นแม่พังและลูกน้อยครับ แล้วก็ ภาพที่เห็นก็คือพายโยโย่คอยดูแลอยู่ตลอดเวลา เป็นมุมที่น่ารักอย่างมากเลยนะครับ แอดมินก็ ไม่เชื่อสายตาเหมือนกันครับ เพราะตั้งแต่รู้จัก พายโยโย่มา เคยเห็นที่ทุ่งกวาง โขงแตกกระเจิงกันทั้งโขงเลยนะครับ แต่นั่นก็เป็นอดีตครับพายโยโย่ได้ทำตัวน่ารักขึ้นมามากโดยเฉพาะปีนี้ครับ ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมานั้น ดูนิ่งกว่าทุกปีครับ ถึงแม้จะมี บ้างนะครับที่ออกอาการเดิมๆแต่ถ้าเทียบกับทุกปีแล้วก็ดู นิ่งและสง่างามขึ้นมาอย่างมากครับ นี่ครับวันนี้ค่อนข้างอารมณ์ดีครับ เล่นใบไม้นะครับ ในขณะที่ แม่พังและลูกน้อยก็ อยู่อีกฟากฝั่งถนน นี่ครับคือโฉมหน้า แม่พังและลูกน้อยครับ พายโยโย่ก็อยู่ไม่ไกล ได้สมหวังสักทีนะครับ เห็นความรักของพายโยโย่แล้ว ก็อดหน้าทึ่งไม่ได้ครับ
เฮ้ยถูกบังเปล่า
เป็นมุมที่น่ารักและอบอุ่นครับ หาดูได้ยากมาก ยังเล่นอยู่นะครับ นี่ครับ ใช้งวงเกี่ยว ใบไม้เล่นในขณะที่ปากก็ยังคาบ ใบไม้อยู่ครับ สายตาก็ชะเง้อไปยังแม่พัง แม่พังก็มองกลับมา ตอนนี้พี่โย่กำลังมีความรักครับ ทำให้ หนุ่มที่ร่างกายบึกบึน แข็งแรง และค่อนข้างดุร้ายดูอ่อนโยนลงไปเลยครับ